สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสัปเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวเมถุนและลัคนาเมถุนนะครับจะมีดาว ทั้งหมดแค่หนึ่งดวงนะครับในการยกย้ายราศีคือดาวอาทิตย์ย้ายในช่วง สิบห้า พฤษภาคมส่วนดาวพุธนั้นจะโคจรอยู่ที่เดิมแต่พักองศานะครับดาวพุธจะพักองศาอยู่ในราศีเมษส่วนดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะอิทธิพลของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ดาวพุธเลขสี่เนี่ยได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งราศีภพเรือนลาภะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหลังลัคนานะครับเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาแต่ดาวพุธเนี่ยนะครับโคจรอยู่ที่ราศีเมษนั้นทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีโอกาสมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของ การที่มีตัวตนนั้นประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนที่ดีมีโชคมีลาภบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้หลักทรัพย์มีโอกาสได้ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศอะไรต่างๆนานาที่มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสติดต่อมีโอกาสสื่อสารนะครับกับคนทางบ้านมากขึ้นแต่คุณต้องระมัดระวังเพราะดาวพุธนะครับเป็นดาวพันธุมาจากราศีกันด้วยมาจากเรือนตัวเองด้วยนะครับไปอยู่ในเรือนลาภผลเนี่ยแปลว่าคุณจะมีเสน่ห์เมตตามีลาภมีผลที่ดีมีคนนับหน้าถือตาแต่จะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนและลับหลังกับตัวคุณหรืออาจจะแค่มาหวังผลประโยชน์กับตัวคุณก็ได้เช่นกันเนาะอิทธิพลของดาวพุธนั้นร่วมกลุ่มกับดาวราหูพุธอันตพาลวิวาทราหูดาวราหูมาจากภพเรือนสุภะระมัดระวังจะมีปัญหากับ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่มีปากมีเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนั้นจับตาเพ่งเล็งกับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนได้ดังนั้นเนี่ยทำอะไรต้องพยายาม เอ่ออย่าใช้วาจาอย่าใช้คำพูดมากจนเกินไปกับ คนที่เป็นแบบเจ้านายเราเนาะ เพราะบางทีเนี่ยเจ้านายเราอาจจะแบบทะเลาะกับเราได้นะครับ หรือบางคนอาจจะต้องระมัดระวังกับการมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัว มีปัญหามีปากเสียงกับคนในบ้านนะครับ ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะมีความอึดอัด มีความรู้สึกที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือบางทีเราอาจจะมีความแบบกินแหนงแคลงใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่และกับคนในบ้านอะไรเงี้ย ทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจวิธีแก้นะครับ ในเรื่องของเจ้านายเราก็พยายามแบบพูดอะไรต้องพยายามแบบควบคุมอารมณ์ความรู้สึก แล้วพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วเราอาจจะอยู่รอดปลอดภัยมากขึ้น หรือบางคนนะครับ ใครที่มีปัญหากับครอบครัว คุณก็พยายามอย่าอยู่บ้าน อย่าอยู่ติดที่ ย- ยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะแบบอยู่ข้างนอกนะครับ เยอะๆ อย่าเข้าไปอยู่บ้าน เพราะอยู่ในบ้านคุณก็จะอึดอัด คุณก็จะมีปัญหา คุณก็จะแบบทะเลาะกับคนทั้งบ้านได้นะ และก็มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนนะครับ เพื่อนร่วมงานก็ได้ เพื่อนพ้องของคุณก็ได้ คือพูดง่ายๆ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีปัญหากับแทบทุกคนที่มันเป็นบุคคลนะเนาะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนน่ะยิ่งมีโชคมีลาภก็จะมีปากมีเสียงกับคนอื่นได้นะครับ มีปัญหากับคนอื่นได้ บางคนอาจจะต้องไปแบกรับเป็นคดีความนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นแบบนี้เป็นต้น หรือบางคนอาจจะมีโชคมีลาภนะครับ มีผลที่ดีแต่มันเป็นทุกขลาภ อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ หรือบางคนอาจจะแบบเสียเปรียบนะ เพราะเขาอาจจะมาหวังผลแค่ benefit จากคุณเท่านั้น อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนควรจะต้องแบบระมัดระวังดูแลสอดส่องให้ดีนะครับ อย่าทำอะไรที่มันเป็นสุ่มเสี่ยงจนเกินไป เพราะคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้เช่นกันนะครับ แต่ตัวคุณเองกับมีวาสนามีอะไรที่โดดเด่นเนาะ ก็พยายามแบบนิ่งๆเงียบๆไปในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมไปก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่ง action อะไรจนเกินไป อย่าเพิ่งปฏิสัมพันธ์จนเกินไป อย่าเพิ่งพูดนะครับ อย่าเซ็นอย่าค้ำให้ใครโดยเด็ดขาดแม้กระทั่งคนในครอบครัว ก็อย่าเซ็นค้ำเซ็นกู้ให้เด็ดขาด เพราะไม่งั้นคุณจะมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันได้แน่นอนนะ แล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลได้ด้วยเช่นกัน อันนี้เตือนแล้วนะครับว่าดวงดาวมันเกิดเนี่ยมีโอกาสเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเนี่ยไปหลวมตัวไปเซ็นไปกู้ไปค้ำให้คนอื่นเนี่ยจะมีปัญหาได้ถึง แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ดังนั้นเนี่ยคืออย่าวัวหายแล้วล้อมคอก เพราะคุณรู้แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ เหลือแค่การกระทำเท่านั้นเองแหละ ที่มันจะจุดติดแล้วทำให้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคตรงนี้ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เพราะคุณรู้ดวงแล้ว คุณก็สามารถจัดการและบริหารได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวเมถุนกันบ้าง การเงินของชาวเมถุนนะครับ ก็คือราศีกรกฎ เราจับไม่ได้หรอก เพราะว่าดาวเมถุนนั้นโคจร การเงินนั้นเดินเร็วมากๆเลยนะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของ ดาวประจำตัวนั่นแหละที่อยู่ในเรือนลาภะนะ แสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างมีการเงินที่ดีมากเลยนะครับ มีโอกาสจะมีโชคมีลาภนั่นแหละอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเอง เพียงแต่บางทีคุณอาจจะต้องไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะครับ ไม่เสี่ยงจนเกินไป พยายามแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าเหมือนพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็พยายามเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดการแบบพัฒนาต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของการเงินสิ่งต่างๆ คุณก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ การเงินค่อนข้างอู้ฟู่อยู่พอสมควรนะครับ เพราะดาวแห่งรายได้ของคุณนั้นโคจรอยู่ในเรือนกัมมะ อยู่ในเรือนกลางฟ้า และเป็นตำแหน่งมหาอุด ร่วมกลุ่มกับดาวเกตสุริยาตและดาวพฤหัสบดีด้วย แปลว่าชาวเมถุนเนี่ยจะมีการเงินนะครับ ค่อนข้างเข้ามา โดยเฉพาะใครทำการลงทุนจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ มีเงินเข้ารัวๆนะ ใครลงทุนนะนะครับ ลงทุนค้าขาย ลงทุนคริปโตก็ได้นะครับ Forex ก็ได้ เทรดอะไรสิ่งต่างๆแบบนี้ก็มีโอกาสทำกำไรได้ เป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่าเสี่ยงจนเกินไป เพราะดาวประจำตัวนั้นร่วมกลุ่มกับดาวราหู บางทีเสี่ยงเกินไปก็อาจจะขาดทุนนะ ดังนั้นอย่าทุ่มแบบหน้าตักนะครับ ก็พยายามบริหารจัดการการเงินไปแล้วกัน ทำ money management นะครับ ก็คือการบริหารการเงินเนาะ คุณก็อาจจะทำให้สภาวะการเงินของคุณนั้น อาจจะแบบมีสภาพคล่องที่ดี ทำให้คุณไม่ติดไม่ขัดนะครับ ประมาณนี้เนาะ โดยภาพรวมการเงินถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน คุณก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามได้ด้วยนะครับ การเงินเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อการงานสำหรับชาวเมถุนกันบ้าง อิทธิพลชาวเมถุนนะครับ การงานของชาวเมถุนคือราศีมีน ของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรเป็นเกษตรบดี กุมอยู่ที่ การงานเป็นเกษตรบดีนะครับ ร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์และก็ดาวเกตสุริยาต ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้นนะครับ อาจจะมีการบริหารการจัดการในเรื่องของการงาน มีการเติบโต มีการพัฒนา มีแนวโน้มของการงานนั้นเหมือนแบบพัฒนาขึ้นมาดีมากๆเลย แล้วก็สามารถต่อยอด สามารถพัฒนา สามารถที่จะเหมือนแบบเติบโตไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับ การบริหารการจัดการก็เหมือนกับ มีโอกาสที่ดีมากขึ้นได้รับการไว้วางใจกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับมีโอกาสดีๆจากเพศตรงข้ามมีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับเป็นกอบเป็นกำจากหุ้นส่วนด้วยเช่นกันบางคนอาจจะได้รับเงินปันผลนะครับหรืออาจจะได้ลักษณะของการเงินเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบเติบโตพัฒนาที่ดีสำหรับการลงทุนนะครับใครทำการลงทุนเนี่ยมีโอกาสต่อยอดมีโอกาสพัฒนาที่ดีแล้วสามารถที่จะเติบโตนะครับที่ดีได้ด้วยเช่นกันใครทำงานประจำมีโอกาสได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงของตัวคุณเองนั้นประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงานของตัวคุณเองมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะบริวารก็คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะเป็นตัวหลักเลยที่จะคอยผลักดันให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนั้นประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดาวปุตตะนั้นโคจรเป็น อุดนะครับอยู่ในเรือนการงานแปลว่าจะได้ลูกน้องเก่งได้ลูกน้องแบบเขาเรียกว่า support ช่วยเหลือดีมากๆเข้าขากับคุณนะครับลูกน้องนี่ค่อนข้างแบบสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณเลยสามารถที่จะประเติบประสบความสำเร็จเติบโตมีแนวโน้มทิศทางที่ดี ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวอังคารนิดหนึ่งนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นตำแหน่งดาวอลิและก็ดาวราภะแปลว่าชาวราศีเมถุนอาจจะต้องมีงานหนักงานสุ่มนิดนึงเจ้านายอาจจะกดดันนะครับกับในเรื่องของการทำยอดสำหรับตัวคุณนิดนึงแต่คุณสามารถจะมีโชคมีลาภที่ดีบางคนอาจจะแบบให้ทำ โอ ที เพิ่มเติมแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับอาจจะต้องแบบทำงานแบบนอกรอบอีกเพิ่มเติมเหนื่อยหน่อยแต่ก็สามารถมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากขึ้นได้รับการ สนับสนุนมีการปรับในเรื่องของฐานเงินเดือนนะครับเงินต่างๆก็เข้ามานะครับหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับทำให้ชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนั้นมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของการงานที่ดีมากขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักสำหรับชาวเมถุนกันบ้าง ความรักสำหรับชาวเมถุนคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะนะครับร่วมกลุ่มกับดาวเกตแล้วก็ดาวศุกร์ ใครที่ไม่มีคู่มีโอกาสจะมีคู่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะครับมาแบบกระทันหันเลยทีเดียวเนาะแล้วมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์เมตตาที่ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยนะครับ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยมีโอกาสจะมีคู่ครองคนรักกับตัวคุณเนี่ยค่อนข้างหวานชื่นนะสามารถจะมีความรักที่ดีมีความรักที่ลงตัวมากขึ้นมีความรักที่เหมือนกับตัวติดกันมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคู่ครองคนรักมากขึ้น มีความรักนั้นอาจจะได้คอมมิตกันนะครับ มีโอกาสจะแต่งงาน มีโอกาสจะลงหลักปักฐาน มีโอกาสจะมีการมั่นหมายกันนะครับ มีความสุข มีความสมหวังมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ ก็สามารถแบบมี relationship นะครับที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นด้วย มีเสน่ห์เมตตาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับแต่มันมีอีกนิดนึงตรงที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นร่วมกับดาวราหู ต้องระมัดระวังนิดนึงกับภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง อย่าเพิ่งไปกดดัน อย่าเพิ่งไปเรียกร้อง อย่าเพิ่งไปอะไรเยอะจนเกินไปกับความรักความสัมพันธ์ เพราะถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ มันก็แปลว่าจะได้ แต่ถ้าคุณเรียกร้อง ถ้าคุณรีบร้อน ถ้าคุณรีบตัดสินใจ มันจะมีปัญหา มีความกดดันกับคู่ครองคนรัก ทำให้ความรักของคุณอาจจะ พลิกนะครับ สถานการณ์จากดีกลายเป็นร้ายเนาะ ดังนั้นคุณรู้แล้วว่าดวงของคุณไม่ควรเรียกร้อง ไม่ควรจะมีปัญหากับคู่ครองคนรัก คุณก็พยายามแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็อย่ารีบ อย่าเร่งจนเกินไป และแบบต้องมีระยะห่างระหว่างกันให้มากอีกสักนิดหนึ่ง เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคเข้ามาทำให้ตัวคุณอาจจะดูยากแล้วก็ลำบากกว่าเดิมเป็นต้นนะครับ ดังนั้นดวงบอกแล้วว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีก็ต้องอดใจรอคอยแล้วคุณจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ความสุขความหวังมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ